หนีร้อนไปเล่นน้ำทะเลชิลๆที่พัทยากันดีกว่าค่ะ ทะเลใกล้กรุงเทพที่ใช้เวลาเดินทางไม่นานก็ได้สัมผัสทะเลแบบฟินๆ แถมยังมีที่กินที่เที่ยว คาเฟ่ให้ได้ไปเช็คอินอีกเพียบ แต่ถ้าใครมาเที่ยวแล้วยังไม่รู้ว่าจะไปพักที่ไหน วันนี้ชิลไปไหนได้รวบรวม สิบ ที่พักพัทยาพักผ่อนสบายต้อนรับหน้าร้อน อัปเดตบรรยากาศ สองห้าหกหก มาให้เพื่อนๆได้ไปพักผ่อนกัน ใครชอบที่ไหนก็จองเลย มาเริ่มกันที่ที่พักแรกกันเลยดีกว่าค่ะ กับ The Gems Mining Pool Villa พัทยา ที่พักสุดหรูธีมเหมืองแร่เหมืองทองและอัญมณีล้ำค่า มีต้นไม้น้อยใหญ่มากมายโอบล้อมที่พัก ช่วยเพิ่มบรรยากาศความร่มรื่นและสดชื่นได้เป็นอย่างดี เหมาะแก่การมาพักผ่อนสุดๆ ที่นี่จะแบ่งออกเป็นสองโซน คือเซาท์แอฟริกาสุดร่มรื่น และทะเลเมดิเตอร์เรเนียนที่เหมือนมีทะเลสีฟ้าสดใสอยู่ในที่พัก ทางด้านห้องพักก็มีให้เลือกหลากหลายเลยค่ะ นอกจากห้องพักที่มีความสะดวกสบายแล้ว เขาก็ยังมีบริการอื่นๆ อย่างออนเซ็น สปา ซาวน่า ฟิตเนส ซับบอร์ด water scooter และสกูตเตอร์ไฟฟ้าไว้ขับชมที่พักชิลๆอีกด้วย ถือเป็นอีกหนึ่งที่พักพัทยาที่ไม่ควรพลาดจริงๆค่ะ เอาใจสายพูลวิลล่ากันบ้างกับ La Miniera Pool Villas Pattaya ที่นี่เป็นที่พักแบบพูลวิลล่าส่วนตัวที่มีสระน้ำอุ่นระบบโอโซนอยู่ภายในห้องพักทุกห้อง ระบบน้ำอุ่นที่ใช้พลังงานรีไซเคิล คือนำความร้อนจากแอร์มาทำให้น้ำอุ่นขึ้น บรรยากาศรายล้อมไปด้วยต้นไม้น้อยใหญ่มากมายที่ช่วยให้ความร่มรื่นเย็นสบายเหมาะแก่การพักผ่อน ตัวที่พักมีการออกแบบตกแต่งอย่างหรูหรา เมื่อเข้าไปพักจะได้รับประสบการณ์ที่น่าหลงใหลและน่าจดจำ เหมือนกับการได้ค้นพบอัญมณี แถมยังเป็นที่พักที่สามารถพาน้องหมาน้องแมวเข้ามาพักผ่อนได้ด้วย นอกจากนี้เขายังมีห้องอาหารที่เสิร์ฟอาหารฟิวชั่น สระว่ายน้ำส่วนกลางที่มาพร้อมกับสไลเดอร์ อุปกรณ์สำหรับคาร์ดิโอภายในวิลล่า และมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าที่สามารถขับรอบๆที่พักได้แบบเพลินๆ ใครที่ชอบที่พักแบบพูลวิลล่า มาพักที่นี่รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ถัดมากับที่พักดีไซน์เก๋อย่างครามพัทยา ที่พักระดับ ห้า ดาวที่ตั้งอยู่ในพัทยาเหนือ มีคอนเซปต์ในการตกแต่งเป็นสไตล์ซานโตรินี คุมโทนสีขาวครามสมชื่อที่พัก ที่นี่มีห้องพักให้เลือกหลากหลายรูปแบบ ทั้งแบบบนอาคารที่สามารถมองเห็นวิวสระว่ายน้ำได้ ห้องพักที่สามารถเปิดประตูแล้วเดินลงสระว่ายน้ำได้เลยก็มีค่ะ หรือจะเป็นห้องพักแบบสองห้องนอน เหมาะแก่การมาพักผ่อนกันเป็นครอบครัวก็มีให้บริการครบเลยค่ะ นอกจากนี้เขายังมีสิ่งอำนวยความสะดวกอย่างฟิตเนส สระว่ายน้ำที่มีให้บริการถึง สาม สระ แถมใครเป็นสายคอนเทนต์เขาก็มี floating breakfast แพอาหารเช้าที่เสิร์ฟมาในรูปแบบแพลอยน้ำเก๋ๆไว้ให้บริการ เป็นที่พักที่ทั้งวิวสวย สะดวกสบาย น่ามาพักผ่อนมากๆเลยค่ะ ถัดมากับวริตาโคฟโฮเทล อีกหนึ่งที่พักพัทยาสุดชิค บรรยากาศสบายๆ ที่พักมีความเงียบสงบเป็นส่วนตัว ตัวที่พักมีการออกแบบตกแต่งเป็นสไตล์โมเดิร์น เน้นการตกแต่งด้วยโทนสีขาวฟ้า มีห้องพักให้บริการทั้งหมด หกสิบหก ห้อง แบ่งออกเป็นหลากหลายรูปแบบให้ได้เลือกพัก ทั้งห้องพักสำหรับสองท่าน ห้องเตียงสองชั้น ห้องสำหรับครอบครัว เรียกได้ว่าตอบโจทย์ทุกความต้องการเลย ทางด้านสิ่งอำนวยความสะดวก เขาก็มีทั้งฟิตเนส สระว่ายน้ำ โดยจะมีไฮไลท์เด็ดตรงที่สระว่ายน้ำของที่นี่จะเป็นแบบ ซีทรู กระจกใส แถมยังสามารถมองเห็นวิวทะเลยามเย็นได้อีกด้วย ใครเป็นสายคอนเทนต์มาถ่ายรูปมุมนี้ บอกเลยว่าปังมากค่ะ มาต่อกันอีกหนึ่งที่พักพัทยาติดทะเลอย่างเบเฟียโฮเทลพัทยา ที่พักระดับ ห้า ดาวที่เหมาะกับทุกไลฟ์สไตล์ มีคลองเล็กๆและป่าโกงกางที่ช่วยให้ผู้ที่เข้ามาพักได้ใกล้ชิดกับธรรมชาติมากยิ่งขึ้น ตัวที่พักมีการออกแบบตกแต่งอย่างหรูหราทันสมัย อย่างสระว่ายน้ำที่ตั้งอยู่บนชั้น เก้า ของโรงแรม ทำให้สามารถมองเห็นวิวทะเลและวิวพระอาทิตย์ตกดินสวยๆได้อย่างเต็มที่ ยังมีห้องอาหารสไตล์อิตาเลียน ที่รังสรรค์เมนูโดยเชฟมากประสบการณ์ด้านอาหารยุโรป รวมทั้งมีเครื่องดื่มอย่างค็อกเทล ม็อกเทลสูตรลับเฉพาะของห้องอาหารไว้ให้บริการอีกด้วย มีคาเฟ่ที่เสิร์ฟเครื่องดื่ม รวมทั้ง afternoon tea และยังมีบีชบาร์ที่เหมาะแก่การมานั่งชิลริมทะเล ฟังเสียงคลื่น เป็นอีกหนึ่งที่พักที่สะดวกครบครัน น่ามาพักผ่อนมากเลยค่ะ ถัดมากับ Golden Tulip พัทยา Beach Resort ที่นี่เป็นที่พักสไตล์โมเดิร์น ห้องพักของที่นี่จะแบ่งออกเป็น สอง อาคาร สามารถเลือกได้ทั้งแบบเตียงเดี่ยวและเตียงคู่ ภายในห้องมาพร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน แต่ละห้องมีเอกลักษณ์และจุดเด่นที่แตกต่างกันออกไป บางห้องสามารถมองเห็นวิวปราสาทสัจธรรม บางห้องมาพร้อมกับอ่างอาบน้ำ หรือใครที่ชอบเล่นน้ำ เขาก็มีห้องพักที่สามารถเปิดประตูออกมาแล้วเดินลงสระว่ายน้ำได้เลย มี S'mores Beach Bar ร้านอาหารริมทะเลที่บรรยากาศดี วิวสวย อาหารอร่อย รวมทั้งมีคาเฟ่สไตล์มินิมอลที่เหมาะกับการถ่ายรูปเช็คอิน เรียกได้ว่าครบจบในที่เดียวเลยค่ะ มาต่อกันเลยกับแมนฮัตตันพัทยา ที่พักพัทยาเพิ่งเปิดได้ไม่นานมานี้ ตัวที่พักมีการออกแบบตกแต่งเป็นสไตล์โมเดิร์นคลาสสิก มีความเรียบง่าย ทันสมัย บรรยากาศโดยรอบของที่พักมีความเงียบสงบเป็นส่วนตัว ใครที่ไม่ชอบความวุ่นวายมาพักผ่อนที่นี่ บอกเลยว่าเหมาะมากๆเลยค่ะ ในส่วนของห้องพัก มีทั้งห้องพักที่สามารถรองรับลูกค้าที่มากันเป็นคู่รัก แก๊งเพื่อน ครอบครัว ครบเลยค่ะ แถมบางห้องสามารถเชื่อมถึงกันได้อีกด้วย ดีงามสุดๆ ในส่วนของสิ่งอำนวยความสะดวกก็มีให้ครบครันเลย ด้านหน้าที่พักจะมีร้านอาหารที่ให้บริการทั้งอาหารจานเดียว อาหารยุโรป อาหารไทย และอาหารเวสเทิร์น รวมทั้งคาเฟ่ที่มีเมนูเครื่องดื่มที่หลากหลาย ใครที่มาเที่ยวพัทยาแล้วกำลังมองหาที่พักที่มีความเงียบสงบ ไม่วุ่นวาย แนะนำที่นี่เลยค่ะ ถัดมากับอีกหนึ่งที่พักทำเลดีอย่าง Best Western Plus Nexen พัทยา ที่นี่เป็นที่พักที่ตั้งอยู่ใจกลางพัทยาเหนือ ใกล้กับสิ่งอำนวยความสะดวกอย่างห้างสรรพสินค้า ร้านอาหาร และแหล่งท่องเที่ยวยอดฮิตของพัทยาอีกมากมาย ตัวที่พักมีคอนเซปต์คือมองถึงโลกอนาคต และความโมเดิร์นของโรงแรม ทำให้มีการออกแบบตกแต่งอย่างหรูหราทันสมัย บรรยากาศสบายๆ เหมาะแก่การพักผ่อน รวมทั้งใครที่อยากจะพาผู้สูงอายุมาพักผ่อน เขาก็มีห้องพักที่มีราวจับไว้ให้อำนวยความสะดวก นอกจากนี้ภายในที่พักยังมีร้านอาหารให้บริการ ทั้งอาหารนานาชาติ อาหารไทยและเอเชียน มีคาเฟ่ตั้งอยู่บริเวณล็อบบี้ มีสิ่งอำนวยความสะดวกอย่างสระว่ายน้ำ ฟิตเนส และ kids club แถมยังมีมุมถ่ายรูปสวยๆเพียบ ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์เลยค่ะ พัทยาซีวิวโฮเทล อีกหนึ่งที่พักพัทยาทำเลดี ตัวที่พักมีการออกแบบตกแต่งเป็นสไตล์โมเดิร์น ห้องพักมีให้บริการทั้งสิ้น ห้าสิบห้า ห้อง มาพร้อมกับสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน บางห้องสามารถมองเห็นวิวทะเลได้อย่างกว้างขวาง บอกเลยนะคะว่าช่วงเทศกาลพลุพัทยาที่หลายห้องจะเต็มเร็วมาก ใครอยากมาพักที่นี่แนะนำให้รีบจองเลยค่ะนอกจากห้องพักที่สะดวกสบายแล้ว ที่นี่เขายังมี Virgin Rooftop พัทยา Rooftop วิวสวยที่สามารถมองเห็นวิวทะเลพัทยา และวิวพระอาทิตย์ตกดินในช่วงเย็นได้ นอกจากอาหารจะอร่อยแล้ว บรรยากาศยังโรแมนติกมาก เดินทางมาถึงที่พักสุดท้ายแล้วค่ะกับเมรามาเร่พัทยา ที่พักทำเลดีอยู่ห่างจากชายหาดพัทยาเพียงแค่ถนนกั้นเท่านั้น ตัวที่พักมีการออกแบบตกแต่งอย่างสวยงาม โดดเด่นไม่ซ้ำใครในสไตล์ Luxury ได้รับแรงบันดาลใจมาจากประเทศอังกฤษในยุค หนึ่งเก้าห้าศูนย์ กระจกที่ใช้ตกแต่งจะมีการกัดกระจกแบบโบราณตามแบบสมัยอังกฤษ สวยงามหรูหรามากๆเลยค่ะ ทางด้านห้องพักที่นี่มีห้องพักให้บริการทั้งหมด แปดสิบ ห้อง ห้องวิวทะเล วิวสวน ใครชอบห้องแบบไหนก็เลือกจองได้ตามสะดวกเลยค่ะ นอกจากนี้บริเวณด้านหน้าที่พักเขายังมีร้านอาหาร October Sky ร้านอาหารแบบ All Day Dining ที่ให้บริการทั้งอาหารนานาชาติ อาหารไทย อาหารยุโรป อาหารญี่ปุ่น มีคาเฟ่ Pastry Addiction ที่ให้บริการเครื่องดื่มขนมและ Afternoon Tea ตามสไตล์อังกฤษแท้ๆ รังสรรค์เมนูโดยเชฟขนมหวานของทางโรงแรม บอกเลยว่ารับประกันความอร่อย
เป็นยังไงกันบ้างครับ กับพิกัดดีๆที่เราหยิบมาแนะนำกัน ถ้าชอบถ้าถูกใจก็อย่าลืมกด subscribe ชิลชาแนล และติดตามแฟนเพจชิลไปไหนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวท่องเที่ยวอัปเดตใหม่จากพวกเรา